ถ้าคุณเป็นคนมีตังค์นะครับ บอกได้เลยว่าซื้อไปเลยครับผม 15 16 17 เนี่ย มือถือรุ่นใหม่ๆ มันก็ดีกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้าทุกคนเป็นคนมีงบจำกัดนะครับ และกำลังจะมองหามือถือรุ่นใหม่เนี่ย เอามาเปลี่ยนเอามาใช้งานนะครับ ผมแนะนำเลยครับผม ในมือผมตอนเนี้ยมี 13 อยู่นะครับ ทั้งมือ 1 แล้วก็มือ 2 เนี่ย แต่ผมจะไม่ขายอย่างเดียว ผมจะมาบอกว่าสิ้นปีเนี้ยมันยังใช้งานอะไรได้อยู่มั่ง และมันยังใช้ได้อีกกี่ปี พูดถึงเรื่องอายุการใช้งานของมันก่อนเลยนะครับ ก็คือ 2-3 ปีเนี้ยมันยังใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ โดยที่ว่ามันยังรองรับ iOS 26 แล้วก็ตัวรองมาก็คือ 18.7.1 นะครับ มันยังเป็นลูกรักลูกชังของทาง Apple อยู่นะครับ ที่ยังหาซื้อได้ทั้งมือ 1 และก็มือ 2 นะครับ โดยที่อีกเร็วๆเนี้ยลูกรักคนใหม่ก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับทุกคน จะพูดว่ามันใช้ 2-3 ปีอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ ได้ลองเล่นเกม ROV ดูนะครับ ทั้งตัวปรับกราฟิกเนี่ย 3 ระดับเลยนะครับ ทั้งปรับต่ำสุด กลาง แล้วก็สูงสุดเนี่ย ทุกคนลองดูนะครับว่ามันยังใช้งานได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับสูงสุดหรือว่าระดับกลางก็ตามแต่ เรื่องของการถ่ายรูปนะครับ มันอาจจะสู้รุ่นใหม่ๆไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของความคมชัดแล้วก็การเก็บรายละเอียดนะครับ แต่มันถูกใจคนขี้เกียจแต่งรูปอย่างผมอ่ะ มัน skin tone มันสวย แล้วก็มันจบหลังกล้องได้เลยนะครับทุกคน ลองไปดู เรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับ ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่า Apple เนี่ยเขาทำออกมาได้ดีนะครับ รวมถึงเจ้า 13 นี้ก็เหมือนกันนะครับ ถึงมันอายุมันจะเยอะแล้วเนี่ย แต่การถ่าย 4K 30 หรือว่า 4K 60 fps เนี่ย มันก็ยังทำงานได้ดีนะครับทุกคน มันยังใช้ถ่ายงานหาเงิน หรือเอาไปรีวิวสินค้าต่างๆเนี่ย มันก็ยังถ่ายได้นะ พูดมาขนาดนี้ตัดสินใจกันได้หรือยังครับผม แต่ยังไม่รู้ราคาใช่ไหม นี่เลยครับผมมือหนึ่งนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 14,990 บาทนะครับ และก็มือสองเนี่ย 11,900 บาทเท่านั้นนะครับ ประกัน 3 เดือน แต่ถ้าอยากจะจ่ายถูกกว่านั้นทำได้หรือเปล่า บอกเลยว่าเอามือหนึ่งไปก่อนได้เลยครับผม จ่ายก่อนเนี่ยแค่ 1,499 บาทเท่านั้นนะครับผม แบ่งจ่ายยาวๆเนี่ย 12 เดือน
เย้
กูให้ 18 บอกให้ อยากจะติดต่อช่องทางไหนก็บนหัวผมเลยนะครับ จะซื้อด้วยตัวเอง จะคุยกับน้องแอดมิน หรือจะแบ่งจ่ายยาวๆกับ 13 เนี่ย 18 เดือน บ้าไปแล้ว ให้โคตรนานนะ จ่ายเดือนละพันนิดๆเนี่ย ได้เครื่องไปใช้เสร็จสมบูรณ์เลยนะครับ ชอบไหมชอบกดติดตาม ไป